สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุด 12 ตันนะครับลูกค้าครับของยี่ห้อ HITACHI มาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็ตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเขาเป็นรถขุดของยี่ห้อ HITACHI รุ่น ZX 120-3 นั่นเองนะครับ-3นะฮะลูกค้าครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วนะเจ้าตัว-3อันนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะฮะเป็นเครื่องยนต์ความเร็วตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแน่นอนพอเขาเป็นเครื่องความเร็วตัวใหม่แล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะและก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับทำงานไวมากยิ่งขึ้นนะฮะตอบสนองไวมากยิ่งขึ้นและก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะตัวนี้นะครับZX 120-3นะเรียกได้ว่าเป็นตัวนิยมมากๆเลยณตอนนี้นะครับนี่นะฮะสีส้มคาดเทาแบบนี้เลยสวยๆหล่อๆเลยนะครับนี่เปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดนึงนะฮะนี่นะฮะสภาพหน้าตาแผงหม้อน้ำของเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะแผงหม้อน้ำนะฮะหม้อแบตเตอรี่กรองอากาศเนี่ยอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับก็ถ้าเกิดจะ service ตอนเช้าก่อนการใช้งานอะไรอย่างนี้เนี่ยก็สามารถเปิดฝาฝั่งนี้แล้วก็สวิตช์ฝั่งเดียวได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ ZX 120นะสภาพมาสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีโลโก้ HITACHI ตีตาแบบนี้เลยนะครับหล่อมากนะฮะคันนี้นะครับนี่เลี่ยมๆสวยๆหล่อๆนะครับ ZX 120นะตัวนี้นะฮะปั๊มเปิมนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะตามสายรุ่นใหม่นะฮะแห้งกริบทุกจุดนะครับบอกเลยนะครับเนี่ยสายเสริงไม่มีรั่วโอลิงข้อต่อปั๊มนะครับแห้งกิ๊กเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านล่างเนี่ยไม่มีรั่วซึมนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าสวยมากหล่อมากนะครับคันนี้นะครับนี่แล้วก็ตามสายรถขุดญี่ปุ่นเลยนะครับเขามีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้นะครับสวยนะฮะตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว track ของเขาเนี่ยไม่ใช่ track เหล็กธรรมดานะลูกค้าครับเป็น track เหล็กที่มีเกียร์ยางหุ้มมาให้ด้วยนะครับก็ได้เกิดท่านไหนที่เอาไปใช้นะฮะลุยงานบนพื้นถนนพื้นปูนนะฮะบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะฮะตอบโจทย์แน่นอนนะฮะเวลาเดินพื้นปูนเนี่ยก็จะไม่ทิ้งร่องรอยความเสียหายของตัวเนื้อ track ไว้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆนะฮะนี่บุ้งกีสวยนะฮะก็ขอยกหนักมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตามสายรถขุดญี่ปุ่นนะนี่นะฮะ boom arm รอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับคันนี้นะครับนี่ช่วงบนช่วงล่างกริปนะฮะคันนี้นะครับสวยนะฮะเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับอ่ะดูภายในกันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะหน้าตาภายในก็ประมาณนี้เบาะก็ตีโลโก้ HITACHI แบบนี้เลยนะครับสวยๆหล่อๆนะหน้าจอก็แน่นอนนะครับเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับสวยงามดูง่ายนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวมาลองกดตัว test ปั๊มกันนิดหนึ่งนะครับ นะ นะครับลอยได้นิ่มๆสบายๆนะครับนี่รอบต่ำสุดนะลูกค้าครับนี่นะฮะลอยได้นิ่มๆนะครับตัวนี้นะครับปั๊มเปิมนี้ไม่ต้องห่วงนะครับตามสายรุ่นใหม่นะใช้งานได้แรงดีมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ control ซ้ายขวาเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ สวิงขวาซ้ายนะครับได้ปกติหมดเลยนะตัวนี้นะครับตัวเดินนะครับเดินหน้านะฮะ ถอยหลังได้ปกตินะครับบิดตัวไปมาซ้ายขวานะครับชิวๆสบายๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะปั๊มเปิมตัวเดินเนี่ยแรงดีปกติหมดนะตัวนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันแล้วก็ภายในของเขานะเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะครับไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับนี่นะครับผมพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับก็เจอเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานนะฮะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4JJ1 นั่นเองนะครับเครื่องนึงเหมือนกระบะ D-Max ของเราเลยนะฮะและแน่นอนด้วยความที่เครื่องเหมือนพวกกระบะนะฮะเครื่อง Isuzu เนี่ยนะฮะแน่นอนพวกอะไรนะฮะกองการหาช่างสวิตนะฮะจะทำได้ค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็ราคาค่าของนะฮะค่าสวิตของเขาเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยานั่นเองนะครับนี่เนี่ยเป็นข้อดีของเครื่อง Isuzu เลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องนะครับก็แห้งๆสวยดีปกติเลยนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะครับตามสายเครื่องคอมนะฮะรุ่นใหม่เลยนะครับ นิ่มแน่นเงียบนะตัวนี้นะครับนี่ด้านหลังสวยนะฮะหลังคาไม่มีรอยผุไม่มีรอยสนิมนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกแพ control มอเตอร์สวิงนะครับของเจ้าตัวนี้นะก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมไม่มีเลยนะฮะตัวนี้นะครับนี่เนียนกริบนะฮะบอกเลยนะครับ นี่นะฮะบอกได้เลยว่าเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้นะตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพาชมนะครับสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว HITACHI นะครับ ZX120-3 คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามผู้เพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนความเร็วได้เลยพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะพร้อมกับวิดีโอการขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะตามสไตล์รุ่นใหม่นะแล้วก็ในส่วนของเครื่องเกียร์นะฮะไม่ใช่เกียร์ขออภัยตัวเดินนะฮะปั๊มของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะค่าตัวก็ไม่แพงนะตัวนี้เนี่ยอยู่แค่ล้านต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดใครสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นี้กับประตู HITACHI นะฮะ ZX 120-3 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ